สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันที่ 17 สิงหาคมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับจบลงไปแล้วเมื่อวานนี้กับรอบ sprint race ใจหายใจคว่ำกันไหมฮะสำหรับ MARC มาเกสโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าน้องชายของเขาอย่าง ALEX มาเกสนั้นเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีมากๆเลยพุ่งพรวดไปเลยนะฮะพุ่งแล้วก็นำยาวด้วย เมื่อวานนี้ ALEX มาเกสขี่ได้ดีมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการออกตัวจาก grid start มาเนี่ยแล้วก็นำโด่งออกมาเลยเนี่ยผ่านไปหลายรอบแล้วนะ5รอบ6รอบ7รอบ8รอบ9รอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย MARC เนี่ยก็ยังแทบที่จะไม่ได้เข้าใกล้ ALEX เลยนะฮะต้องถือว่า ALEX นั้นสุดยอดจริงๆเมื่อวานนี้แต่ว่า MARC ก็คือ MARC นะครับเขาก็มีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามนั่นเองแล้วก็มีความสู้อยู่ในตัวนั่นเองฮะ ประมาณสักรอบที่10นะน่าจะรอบที่10ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะฮะ MARC เองเนี่ยก็ทำสำเร็จนะครับโดยการที่เขานั้นสามารถที่จะขึ้นไปแซง ALEX ได้นะ คือเมื่อวานนี้ ALEX เนี่ยพอนำแล้วเนี่ยก็ขึ้นนำยาวเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆยืดห่างออกจาก MARC ไป MARC เนี่ยก็ไล่ตามไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เราดูกันช่วงแรกๆนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะ MARC เองเนี่ยก็มีความพยายามในการไล่ตามและดูเหมือนว่าก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะกับระยะที่ไล่ตามแบบนั้นซึ่ง ALEX เองนี่ก็ไม่มีการแผ่วลงมาเลย ผิดกับมาโคเบกเซคีนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยใน qualify รอบ2เนี่ยได้ pole ด้วยนะได้ตำแหน่ง pole ด้วยนะคนนี้แต่พอมาในรอบของ sprint race เนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ๆนะฮะก็ตกลงไปเลยตั้งแต่โดน ALEX แซงขึ้นไปนะครับนั่นแหละฮะสำหรับเบเซคีก็ต้องมานั่งดูนะว่าวันนี้วันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างความหวังของอาพิเลียเองเนี่ยก็อยู่ที่มาโคเบเซคีเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้ร้อนแรงขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะแซงอันดับที่3เนี่ยจากมาโคเบเซคีขึ้นมาได้นั่นก็คือเปโดร อคอสตานั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนเมื่อวานนี้เนี่ยขับดีมากๆเลยนะสามารถที่จะขยับเวลาเนี่ยเข้ามาใกล้ MARC มาเกสได้มากด้วยนะสำหรับทางด้านของอคอสตานั่นเองนะครับแต่ทว่านะฮะความร้อนแรงของเขานั้นเนี่ยมันไม่ได้ร้อนแรงได้ตลอดเกมนะครับ อาจจะมีบางจังหวะเนี่ยที่แบบว่าทำเวลาเนี่ยแล้วก็จี้เข้ามาเข้าใกล้ MARC มาเกสนะครับอันนั้นก็น่าลุ้นดีเหมือนกันแต่พอขับไปขับมาแล้วเนี่ยพอเหมือนกับแบบว่าเลยครึ่งการแข่งขันไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าค่อยๆแผ่วลงไปเหมือนกันนะสำหรับเปโดรคอสตา ส่วนเขาคนนี้ฟรานเชสโกบัญญายานะฮะยังคงรักษาฟอร์มตำแหน่งการมีปัญหาของรถไว้ได้อยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเอาอีกแล้วนะฮะออกสตาร์ทมาเนี่ยโอ้โหท้ายปัดเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าปัดไปทางซ้ายนะล้อหลังเนี่ยก็ทำให้นั้นเสียอันดับไปนะในการออกสตาร์ทนะฮะสำหรับฟรานเชสโกบัญญายาแล้วเมื่อวานนี้แข่งไปแข่งมาเนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอันดับค่อยๆตกลงไปเรื่อยเลยนะฮะก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีปัญหากับรถอีกแล้วนะสำหรับบัญญาย่าเองนะครับเหมือนกับว่ารถมันส่ายอะไรประมาณนี้นะเห็นเขาทำท่าทำทางแบบ ส่ายหัวส่ายตัวอะไรประมาณนี้นะ ตอนที่อยู่ในพิษนะ บัญญาย่าเองเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดแข่งต่อไปแล้วเนี่ยแน่นอนมันอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ารถดูเหมือนว่าการยึดเกาะจะไม่ค่อยดีเลยนะแล้วก็รถมันส่ายด้วยเวลาเข้าโค้งนะฮะก็เลยเข้าพิทไปไม่จบการแข่งขันในรอบสปรินต์เรส รถของบัญญาย่าเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวก็ยึดเกาะไม่ดีเดี๋ยวก็มีปัญหาในเรื่องของเบรกไม่จับอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะเป็นวนๆลูปอยู่แบบนี้นะครับสำหรับรถของบัญญาย่าก็ไม่รู้จะแก้กันยังไงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ผ่านเข้ามาเดือนที่ 8 แล้วนะของการแข่งขันใน MotoGP นั่นเองนะครับก็เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะหมดปี 2025 นี้แล้วเราจะทำยังไงแก้ยังไงล่ะทีนี้ มันช่างแตกต่างจากปีที่เขา top form นะครับที่เขาสามารถคว้าแชมป์ MotoGP ได้นั่นเองนะครับมาปีนี้ 2025 นั้นการที่มีมาร์ค มาร์เกซเนี่ยเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นอะไรได้หลายๆอย่างนะฮะสำหรับตัวของมาร์คแล้วก็ฟรานซิโก บัญญายา ส่วนนักบิด 3 คนนะครับจากยามาฮ่านะฮะไม่ว่าจะเป็นนักบิดทีมโรงงานอย่างอเล็กลินนะครับแล้วก็นักบิดทีมสนับสนุนนะฮะอย่างตัวของแจ็คมิลเลอร์แล้วก็มิเกลโอลิเวล่านั้นเนี่ย จบอันดับนะครับในการแข่งขันสปรินต์เรสเนี่ยอเล็กลินอยู่ที่ 16 มิลเลอร์อยู่ที่ 17 แล้วก็โอลิเวล่าอยู่ที่ 18 นั่นเองนะฮะ3คนนี้เนี่ยแน่นอนครับก็มีข่าวลือก่อนหน้านั้นนะฮะที่ทำในคลิปไปแล้วนะครับว่าอาจจะมีข่าวลือการเปลี่ยนแปลงตัวใครได้อยู่ตรงนี้ใครไม่ได้อยู่ตรงนี้อันนั้นก็เป็นแค่ข่าวลือนะครับก็ต้องมารอดูปี 2026 ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้เนี่ยไอโอกุระจากแท็กเฮาส์เนี่ยจบอันดับดีกว่า 3 คนนี้นะครับจบในอันดับที่ 15 และความหวังของทีมโรงงานยามาฮ่าครับฟาบิโอกวาตาลาโลนะครับจบการแข่งขันสปรินต์เรสในอันดับที่ 11 นั่นเองนะและมาตินนะฮะโอ้โหมาตินมาแล้วนะครับฮอเกมาตินนั้นจบการแข่งขันในอันดับที่ 10 ก็เรียกได้ว่าอยู่นำหน้าฟาบิโอกวาตาลาโลด้วยส่วนโยฮันซาโก้นะฮะอยู่นำหน้าทั้ง2คนเลยนะครับจบการแข่งขันที่ 9 ในขณะที่นักบิดทีมโรงงาน Honda ทั้ง2คนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูก้ามารินีเนี่ยจบอันดับที่ 12 แล้วก็จวนเมียจบอันดับที่ 13 นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าทีมสนับสนุนโรงงาน Honda นั้นอย่างโยฮันซาโก้นั้นเนี่ยโอ้โหทำได้ดีกว่านักบิดโรงงานด้วยซ้ำไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเองแล้วเนี่ยโยฮันซาโก้เนี่ยในปี 2026 นั้นแน่นอนครับเป็นตัวเต็งเลยนะที่ทางด้านของ ทีมสนับสนุน Honda เองเนี่ยจะต้องเอาตัวไว้นะครับเพราะว่าแน่นอนฮะเขาสามารถขี่ได้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยเหมือนกับมาโคเบสคีนั่นเองนะครับที่สามารถขี่อพิเลียได้ดีขึ้นเรื่อยๆมาโคเบสคีนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยได้ pole ก็จริงนะแต่ว่าในรอบ sprint race เนี่ยแน่นอนฮะเขาก็ทำได้อันดับที่ 4 นั่นเองนะครับก็ยังถือว่าดีนะฮะสำหรับมาโคเองเนี่ยก็ทำให้อพิเลียเองนั้นเนี่ยสามารถที่จะตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นพัฒนาตัวรถขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมาโคเบสคีเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นความหวังแล้วล่ะของทางด้านอพิเลีย ตอนนี้อพิเลียเองเนี่ยก็รออยู่นะครับรอให้ฮอเกมาตินนั้นเนี่ยฟื้นตัวได้ 100% นะฮะซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดเขาฟื้นตัวได้ 100% เมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับรถได้มากที่สุดเมื่อไหร่เนี่ยก็ดูเหมือนน่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับทีมอพิเลีย และวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับกับการแข่งขันที่สนามออสเตรีย main race วันนี้ด้วยนะฮะก็มานั่งลุ้นมานั่งเชียร์กันนะครับคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้เลยว่านะคุณนั้นคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับวันนี้ว่าใครจะเป็นผู้เข้าวินในวันนี้นะฮะก็มาร่วมพูดคุยกันสนุกๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ